สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามซ้อมวัวลานนะครับที่บ้านตรงหนองตาเสือนะครับด้านหน้าผมเลยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสนามซ้อมนะครับ ผมมาเป็นนายหน้าขายที่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่ดินตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรา พาดูบรรยากาศของที่ดินตรงนี้กันนะครับ อยู่ติดสนามซ้อม วัวลานเลยนะครับ สนามใหญ่มากเลยนะฮะเนี่ยที่ดินตรงเนี้ยคือตรงแปลงนี้เลยฮะ FC แต่แปลงเนี้ยสามแปลงเนี้ยคือ น่าจะมีคนจองแล้วแต่แปลงที่ว่ายังไม่มีคนจองนะครับทางด้านนี้เลยนะครับ FC นะครับตรงนี้เลยเดินมาผมมาเนี่ยครับ เนี่ย ในนี้เลยครับ FC จะมีถนนนะฮะข้างนอกจะเป็นถนนนะครับเนี่ยถ่ายโล่งแล้วอันนี้คือถ่ายเห็นไหม FC จะมีเสาไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ มีไฟฟ้าเสาไฟฟ้าฮะแล้วก็ทางด้านนั้นจะติดถนนเห็นไหมเห็นสวนป่ามันจะมีถนนผ่ากลางตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีถนนอีกด้านหนึ่งคือทางนี้เป็นถนนเข้าตรงไปสนามซ้อมแต่ว่าถ้าที่ตรงที่ขายนี้คือต้องใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เพราะแปลงนั้นมีคนจองไปแล้วนะก็จะมีหลักพร้อมเลย FC หลักพร้อมหลักจะสั่นเป็นล็อกๆนะครับ FC ล็อกหนึ่งก็ มีนะครับประมาณ1งาน2งานนะครับงานละถ้าเป็นเงินสดก็งานละ 300,000 นะฮะแต่ถ้าเป็นเงินผ่อนงานละ 300,000 350,000ก็คือตารางวาละ 3,000 กับ 3,500 นะครับถ้าเงินสด 3,000 ตารางวานะแต่ถ้าเป็นเงินผ่อนก็ 3,500 ก็คือง่ายๆหนึ่งแปลงเนี่ยหนึ่งงานที่เขาทำจะสั่นให้เนี่ยก็ มีถ้าผ่อน 350,000 ถ้าสด 300,000 แล้วก็จะมีแปลง2งานก็คือ200ตารางวาอีกนะครับเนี่ยติดถนน ที่ก็โอเคนะครับสวยนะ FC นะก็เข้ามาจากเพชรเกษมนะ FC ก็ประมาณ โล2โลอะประมาณนี้นะครับ FC ยังไงก็สอบถามผมได้นะก็ inbox มาถามผมได้ว่าอยู่ที่ไหนผมจะพามาดูนะครับในบ้านเจ้าของเขาอยู่นี่นะครับเจ้าของก็พวกกันเนี่ยรู้จักกันคือบ้านของหลังนี้แต่ตอนนี้วันนี้เจ้าของไม่ได้มาอยู่ต่างจังหวัดก็ผมก็มา ให้ FC ดูก่อนนะพื้นที่เป็นอย่างนี้นะครับ นะสอบถามผมได้นะครับก็ราคาที่ผมบอกไปนี่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะก็คือทางเจ้าของก็บอกมาราคานี้เลยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม นะฮะไม่ได้บวกไม่ได้เพิ่ม ตอนนี้เหลืออยู่4แปลงนะครับ FC นะครับมีโฉนดทุกแปลงนะ แปลง1งาน2แปลง2งาน2แปลงนะครับทั้งหมด4แปลงนะครับมีโฉนดทุกแปลงนะครับ FC ที่ดินพร้อมโฉนดนะครับเชิญได้เลยนะครับก็ไม่แพงนะ300,000นี่ผมว่า คนมีกำลังหาที่หาบ้านอยู่ก็ตรงนี้ได้นะครับข้างในก็ยังมีหมู่บ้านเข้าไปเข้าออกนะครับ FC นะนี่มีบ้านเจ้าของอยู่นี่เลย นะครับหรือว่าสนใจจะถามเอาบ้านพร้อมที่ดินเลยต้องถามเจ้าของเอานะครับ FC นะครับที่เนี่ยตอนนี้เขาดันให้ดูเลยเดี๋ยวไปดูถนนด้านหน้า นะ เนี่ยเขาจัดสั่นบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วตรงเขตหลักโฉนดแต่ละจุดนะมีเลยนะครับ จะมีเนี่ยติดถนนเลยนะครับ สนามเป็นสวนปาล์มมี เพิงพร้อม นะแต่ถนนยังเป็นลูกหลังอยู่นะก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายด้านไหนก็จะมีหมู่บ้านคนเรื่อยๆนะครับเนี่ยตรงนั้นเป็นสนาม ซ้อมวัวลานของ
หนองตาเสือ
หนองตาเสือ นะครับก็ประมาณนี้นะตอนนี้เรามารีวิวสนามซ้อมวัวลานหนองเสืออ้าวหน่อยนึงไหนก็มาละ
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้เรามาที่สนามหนองตาเสือนะครับก็ ตอนนี้วัวลานเล่นไม่ได้นะครับ
เดินไปเรื่อยๆเลย
FC ครับก็ มันก็จะมองโล่งๆว่างเปล่าแบบนี้ครับไม่คึก
มาดูความมาตรฐานของสนามด้วยมองมาโอ้ใช้ได้อยู่ใหญ่กว้าง
ไม่คักนะครับ FC ครับ ใช่ตรงนั้นพิศ
นะฮะ
นะครับ ก็ห่างไกลหมู่บ้านนะครับเพราะว่ามันจะไม่รบกวนชุมชนเขานะครับ FC ครับ
นะครับ
ก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้วัวลานวิ่งไม่ได้อยู่นะครับก็พักกันไปก่อน
นะฮะ
นะครับแต่มีวัวอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าวัวใคร
ที่ก็ค่อนข้างที่ราคาไม่สูงมากนะ FC 300,000นี่ก็คือเงินสดนะเงินผ่อนก็ 350,000นะครับแล้วแต่ ก็อยากจะมีที่ดินซื้อเก็บไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็ แล้วจะไปเก็งกำไรหรือเก็บไว้ก่อนไว้สร้างบ้านเก็บตังค์สร้างบ้านทีหลังนะครับ เห็นนะครับโอ้ยหนามทิ่มขา
ก็มีนี่ก็มี